คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็พบกันเช่นเดิมครับ มาเร็วนิดนึงนะครับ หลังจากผลฮานอย VIP ออกเรียบร้อย เป็นว่าเราทราบผล 3 ฮานอยแล้วนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา และก็ฮานอย VIP คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลนะครับ เพื่อจะเป็นคลิปที่กล่าวสรุปผลงานที่ผ่านมาแนวทางที่เราคำนวณไปเป็นอย่างไรบ้าง มีตรงไหนเข้าถูกต้องนะครับ จะได้เดินต่อเนื่องไป จะได้บอกเล่า 90 กันประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเข้าใจกันว่ามีสูตรไหนบ้างที่จะเข้าไป แล้วก็แนวทางการวิเคราะห์ที่เราได้ทำกันมาต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีกลยุทธ์เทคนิค อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อตามให้ทันนั่นคือความตั้งใจของ KTV โอเคนะครับ เป็นอันว่าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะวันนี้เราก็เข้ามา 3 ฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษฮานอย VIP ฮานอยธรรมดา เลขวิน100สูตรเริ่มทำงานเห็นผลนะครับ เริ่มทำงานเห็นผล ถ้าประกอบไปด้วยเลขวิ่งเห็นผลก็เรียบร้อยนะครับ3ตัวบนไม่มีพลาดนะครับ ลองไปชมดู เอาละครับไอ้นี่ที่เห็นหน้าจอนี่นอยธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นตัวนี้แล้วกันครับ iPad มันจะได้ชัดเจนขึ้นนิดนึง แบตจะหมด เห็นชัดไหมครับหรือว่าจะแนวขวางแนวนอนนะแนวนอนไหมแนวนอนยิ่งไม่ชัดใหญ่เลย รอสักครู่ครับรอสักครู่ เอาละครับ ตามเทคโนโลยีให้ทันนิดนึง เอาละครับ เพื่อนสมาชิกครับ เราจะเริ่มดูจากตรงไหนดีเริ่มจากแรกใช่ไหมครับ ก็คือฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเห็นชัดไหมครับฮานอยพิเศษบนนะใช้แผ่นนี้มาสรุปกันเลย แนวทางที่เราวางไว้ ผมก็ลงคลิปไปอยู่นะครับ ใน YouTube จะเป็น PowerPoint เป็นแผ่นสไลด์ไม่มีเสียงพูดนะครับ เป็นอัตโนมัตินะฮะแต่แผ่นนี้ก็จะมีวางไว้ใน Line ID แล้วครับ KTV Channel ตรงนี้ 22 พฤษภาคมวันช่วงเย็นที่ผ่านมานะบินร้อยสูตรเราเข้าเป้าไหมครับ ออกอะไรครับ 39401 นะครับ เลขวิ่งเราไม่เข้านะครับ394 นะครับ มี 3 มี 9 มี 4 เข้าแต่ไม่ค่อยสวยมากนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะเลขวิ่งเรา 2 ตัวแรกเราไม่ได้ปักหลักเข้าไปนะ แต่เลขวิ่งตามที่ผมเรียนท่านได้ทราบว่า 35 ชุดนะครับ จัด 7 ตัวนี่35 ชุด มันก็สมน้ำสมเนื้อกันนะครับ 394 ก็เข้ามาใน 35 ชุดนี้นะครับนะถ้าเราจัดเรียงกันไปเรียงกันมาก็ถ้าเกิดกลับไปกลับมามันเป็นเลขตรงมันก็ประมาณ 200 นะครับ อัตราส่วน 1,000 นะ ต่อตัวเลข200ชุดนะครับก็จะประมาณ 20% เท่านั้นเองใน7ตัวนี้นะก็นั่นแหละผมคำนวณให้กันแล้วคร่าวๆนี่คือชุดบนมันจะยากตรงนิดนึงคือเราแยกบนล่างเลยนะครับเราไม่ได้เหมารวม บนล่างเราแยกบนกับล่าง2แผ่นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น นี่พิเศษบนเรียบร้อยก็ถือว่าเข้าครับบินร้อยสูตรเราเข้านะมีเลข3 9 4เรียบร้อยครับ จากบน มาดูล่าง ล่างเป็นไงสวยงามไหมครับ นี่แก้ไขได้ล่างถ้าบินเข้ามาวิ่งเข้ามาเลขวิ่งเข้ามานะเรียบร้อยเลยครับไม่ใช่ปัญหา นะคืออะไรครับ0 1 3 4 3 9 4นะครับเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับเลขล่างออก0 1ฮานอยพิเศษล่าง นี่ครับตรงตัวนะครับสวยงามผลลัพธ์ถูกต้องครับ ตรง เรียบร้อยครับ ฮานอยพิเศษก็เป็นว่าผ่านพ้นไปด้วยดี จากนั้นเราก็มาดูฮานอยหลักของเราก็คือ ฮานอยธรรมดา ก็สวยงามเหมือนกันครับนี่3ตัวบนฮานอยธรรมดาเรา42เลขวิ่งเราใช่ไหมครับ42นี่คู่เลยนะ แล้ว89มานะครับนี่ถ้าจัดเป็นชุดมันประกบได้คู่2ชุดก็คือนะครับคู่28กับคู่29 289 298นี่แหละครับ298แต่เรามันจับคู่ได้289ถ้าเรียงตามนี้นะครับก็สลับกันไปนิดนึงก็ถือว่าบินเข้ามาถูกไหมครับครบ3ตัวบนเรียบร้อยโดยมีเลขวิ่งเป็นตัวค้ำประกันนะครับเลข2อันตาเข้าร้อยบนโอ้มีบานบนล่างเลย ถ้าใช้แผนนี้บนล่างเสร็จสวยงามเลยนะทั้งบนทั้งล่างไปเลย เอาละครับ ผ่านชุดนี้ไปนะ เรียบร้อย ถือว่าเข้าบนนะครับสวยงามมากแต่เลขล่างฮานอยธรรมดาไม่เข้า แต่ที่สำคัญอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาให้ชมนะ ปักหลักเราเข้า เพียงว่าปักหลัก10บน กับหน่วยบนสลับกันหน่วยบนเราทำได้เป็นเลข8 10บนทำเลข10บนทำเลข9หน่วยบนทำเลข10บนทำเลข8ครับหน่วยบนทำเลข9เราได้ทำ289มันออก298งั้นปักหลักมันผิดพลาดหลัก10กับหลักหน่วย นะสลับกันแต่หลักร้อยบนไม่ผิดนะถูกต้องสถิติ7งวด เรียบร้อย คำนวณได้อะไรครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พรุ่งนี้นะสำหรับหลักร้อยบน ออก298ใช่ไหมครับเราร้อยบนเรา726เราปักหลักไปที่เลข2 2ก็เข้ามาตำแหน่งร้อยบนถูกต้อง เป็นไงบ้างครับผลงานพักยกสักนิดหนึ่งนะครับถึงฮานอยธรรมดาอย่าเพิ่งตกใจครับยังมีอะไรพิเศษกว่านั้น โดยเฉพาะฮานอย VIP หลังจากนี้เราก็มีอีกสูตรหนึ่ง คือวิ่งบน วิ่งบนมีเอกสารกระดาษให้ดูนะครับวิ่งบนไม่เป็นไรวิ่งบนก็เราคำนวณควบคู่กับ3ตัวบน นะครับวิ่งบนเราก็เข้าใช่ไหมครับ4 2 2เข้าหลักร้อยบนนี่คือวิ่งบน สถิติเท่าไหร่ครับสถิติ7งวดนะสูตรนี้สถิติ7งวดวิ่งบน ฮานอยธรรมดา วิ่งบนสถิติ7งวด1 2 3 4 5 6 7 7งวดครับสถิติเดี๋ยวให้ดูครับแผ่นกระดาษที่เราคำนวณมือกันเมื่อวานนี้ สุดท้ายไปเจอฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP ครับขอโทษครับฮานอย VIP ล่าสุดเมื่อกี้นี้เพิ่งออกมานะครับ ไอ้นี่นี่แผ่นกระดาษเราที่เราทำ3ตัวบนฮานอยธรรมดา นะ2 8 9 2 9 8เรียบร้อยครับสวยงาม นี่ฮานอย VIP เป็นยังไงบ้างครับออกอะไร9 8 6 9 8 6อันนี้คืออะไรครับ9889ออก986ใช่ไหมครับ อันนี้8998แล้วครับ6พ่วงท้ายไม่ใช่ปัญหานะเพราะฉะนั้นคุณจะเพื่อนสมาชิกจะได้เห็นเนี่ย8998แล้วก็มา8668 896 986นี่แหละครับเข้าวินเข้าวิ่งเรียบร้อยครับเหมือนฮานอยพิเศษ นี่แหละครับประสบผลสำเร็จไหมครับ ที่วันแน่ๆนะครับเดี๋ยว จะได้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วฮานอยธรรมดาเราเลขวินร้อยสูตรเราเข้ามา3งวดติด นะฮานอยธรรมดาเจาะลึกเรานี่แหละครับเดี๋ยวผมแยกไปคลิปหนึ่ง ของค่ำๆคืนนี้นะครับผมจะทำเลขวิ่งบนก่อน เสร็จแล้วก็จะทำ3ตัวบน ก็คงพอสมควรพรุ่งนี้เช้าก็คงทำชุดล่างนะครับ เพราะมันจะมีร้อยบนอีกแล้วก็ชุดล่างอีกก็คงคลิปมันจะเยอะไปคืนนี้นะ ผมก็จะทำไว้แค่2คลิปละวิ่งบนกับ3ตัวบนเข้ามาเกือบหมดเลยนะครับสูตรของเรา แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็น ร้อยบนสูตรหนึ่งต่อเนื่องจัดให้ แล้วก็จะเป็นชุดเลขล่างนะครับชุดใหม่ โอเคครับ นี่ VIP นะครับนี่ตรงๆเลยนะครับ892 896ที่ว่าสวยอย่างนี้นะครับดูเมื่อวานไหมครับ เมื่อวานนี้เป็นไง VIP บางท่านจำได้ไหม นี่ VIP จริงจัง22 พฤษภาคม เมื่อวานนี้คืออะไร20 20อ๋อไม่ใช่ครับวันที่20 21 21ไม่รู้ไปไหนครับอันนี้20นี่ครับสวยงาม827 827นี่ครับ827เรียงกันหน้ากระดานเลยครับ827 VIP วันนั้นนะเนี่ย3ตัวบนตรงเข้ามาแล้วก็21ไม่รู้ไปไหนแผ่นนั้นอันนี้22ก็เข้ามาติดกันนะครับฮานอยธรรมดาเราก็3วันเดี๋ยวให้ดูแผ่น นะก็เป็นที่เรียบร้อยแผ่นนี้ก็คือผลงาน ที่เราจะมาคำนวณกันนะครับในงวดวันพรุ่งนี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ วันนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับ298นี่มีครบแผ่นแรก3วันฮานอยธรรมดานี่แหละครับงวดก่อนหน้านั้นนะครับวันที่20 265มี2มี6มี5ที่เติมท้ายไปเลข6นี่ครับ265 265นี่เลขบินเราเข้านะครับบิน100สูตร นี่ชื่อเสียง ใช้ได้เลย20แล้วมา21นะเมื่อวานนี้738มี7ลืมวงให้เลยครับ มี7มี3มี8 738 เลขวินเราสวยงามครับจัดไป35ชุดนะเรียบร้อยถูกต้อง แล้วก็มาวันนี้ 2 9 8 เรียบร้อยครับ ผล สำเนาถูกต้องเลยครับ 29882 เข้ามาหมดนะ นี่ที่ผมเขียนไว้ หลักร้อยเลข2นะ หลักหน่วย เป็นเลข9สั้นนี่เลข8 2 9 8 2 8 9นี่ปักหลักเข้าไปแล้ว เสียดายสวยงามเลยอันนี้จะเป็นสูตรที่วางไว้ในไลน์กรุ๊ปเรานะครับ เอานะครับก็เป็นอันว่าสิ้นสุดในการสรุปผลนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์นิดนึงครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจะพยายามทำสูตรอย่างนี้มาให้ต่อเนื่องนะครับหลังจากคลิปนี้มัน10 กว่านาทีแล้วก็จะไปทำวิ่งบนสูตรต่อเนื่องที่เข้ามา แล้วก็จะตามไปด้วย3ตัวบนก็ประมาณ3คลิปครับคืนนี้ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย